สวัสดีครับผม ครับ ตอนนี้อยู่ที่ สวนเสรีไทยนะฮะสวยเชียว นะฮะ เป็นสวนที่ สวยงามมากนะฮะ พอดีมีเพื่อนๆสมาชิกนะฮะ เอ่อท่านหนึ่ง คือคอมเมนต์มานะฮะในคลิปที่ผมไปปั่นที่สวนสมเด็จนะฮะแล้วผมใช้ไอ้ตัวโปรแกรมที่จับความเร็ว นะฮะ ก็คืออยากจะให้ผมช่วย ลองรีวิวดูนะฮะนี่นะครับผม ก็คือว่า รีวิวโปรแกรมที่ผมใช้นะฮะ อ่าวันนั้นที่ผมใช้จับความเร็ว นะฮะก็คือโปรแกรมตัวนี้นะฮะ ว่าเป็นยังไงนะฮะตัวนี้ ไบนะฮะตัวเขียวๆเนี่ยสีเขียวๆนี่ก็คือไบ ไบโอมิเตอร์นะฮะ เราสามารถโหลดใน App Store ได้นะฮะ App Store มีเปล่าไม่รู้นะฮะแต่อันนี้เป็น Play Store นะฮะก็คือตรงนี้ นี่นะฮะ ก็คือฟรีนะฮะ เราเพียงแต่พิมพ์คำว่า ไบนะฮะ ไบ เนี่ยผมเคยโหลดแล้วโอมิเตอร์นะฮะทำไมต้องมี O ด้วยก็ไม่รู้นะฮะไบ ฟรีนะฮะโปรแกรมฟรีไบโอมิเตอร์นี่นะฮะ นี่นะฮะก็คือมีหลายฟังก์ชันเนาะ นี้ปิดก่อน นะฮะ ก็คือว่ามันเป็นโปรแกรมที่ให้ใช้ฟรีนะฮะแต่ว่าใน App Store มีเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ใน Play Store ของของ Android นะฮะ เดี๋ยว อ่าเรารีวิวสดๆเลยนะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็คือมันเป็นโปรแกรมที่แต่ก่อนตอนผมเริ่มขี่จักรยานเนี่ย ผมก็จะพยายามหาโปรแกรมนะฮะ หาพวก โปรแกรมเนี่ย ตัวฟรีๆที่จะมาใช้นะฮะ ก็ลองมาหลายตัวเนาะแต่พอดีมาถูกโฉลกกับตัวนี้นะฮะ ก็คือเขาจะมีแผนที่ให้ด้วยนะฮะเนี่ย นี่เรากดสตาร์ทแล้วนะฮะตอนนี้สตาร์ทมันก็จะนับ ตรงนี้นะฮะ ก็คือจะมีเขาจะมีแผนที่บอกด้วยว่าเราอยู่ตรงไหนนะฮะ มีหยุดชั่วคราวได้หยุดทั้งหมดได้นะฮะนี่มันมีแสดงหลายอย่างนะนี่มีอันนี้ก็คือสถิติความเร็วระยะทางความเร็วเฉลี่ยนะฮะแล้วก็กิโลแคลอรี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตรงนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะฮะเป็นความเร็วเนาะถึงหกสิบเนี่ยเนี่ยเป็นความเร็วหรืออะไรเงี้ยเมตรอะไรเงี้ยนะกี่ ผมส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวนี้นะเป็นช่องแล้วก็มีแผนที่นี่นะฮะ นี่ นี่นะฮะ ก็คือแผนที่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวดูก่อนนี่ เรานั่งอยู่ที่สวนน้ำนะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยก็จะมีจุดตรงนี้ให้เราเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ย นี่เราเคลื่อนไหวไปนิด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 หน่อยหน่อยก็จะเห็นแล้วนะฮะตรงนี้ นี่นะฮะ นี่ก็จะเห็นแผนที่ว่าเราอยู่ตรงไหนไปเดินทางตรงไหนเราแล้วก็สามารถเก็บประวัติได้ด้วยนะฮะ เออโปรแกรมตัวนี้เนี่ย ก็คือว่าเขาให้เซตด้วยนะฮะ setting setting ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะฮะเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้เราเอาเป็นตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะติดไว้หน้าจักรยานเนาะ แล้วก็ลองปั่นดูนะฮะว่ามันจะใช้ประโยชน์ยังไงนะ ก็คือจริงๆอ่ะน่าจะมีโปรแกรมที่ดีกว่านี้นะฮะหลายตัว นะฮะแต่มันไม่ฟรีนะฮะบางตัวอาจจะไม่ฟรีหรือบางตัวที่ฟรีอาจจะดีกว่านี้นะฮะ แต่ว่าผมทดลองใช้มาประมาณ สามสี่ ตัว นะฮะตอนที่เริ่มมาปั่นใหม่ๆเมื่อสามปีที่แล้ว แล้วก็ มันก็ไม่ค่อย smooth นะฮะมันไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกใจพูดง่ายๆก็เลยมาเจอตัวนี้นะฮะตอนมาเจอตัวนี้ลองใช้มาใช้มาเออโอเคถูกใจตอนนี้ตอนมือถือพังเปลี่ยนมือถือก็จะโหลดตัวนี้มาใช้อยู่ตลอดนะฮะ ถือว่า มันโอเคเลยนะ ไม่รู้จะโอเคสำหรับคนอื่นเปล่านะ เนี่ยวันนี้นี่วันนี้อ่ะดูรถจักรยานก่อนวันนี้เอา Dahon Route นะฮะคันเขียวมานี่ นี่นะฮะเดี๋ยวนี้จะออกทริปหน่อยนะฮะเตรียมเตรียมน้ำมาเยอะเลยก็คืออันนี้เป็นน้ำเย็นใส่น้ำแข็งนะฮะนี่ นี่นะฮะใส่น้ำแข็งไว้เต็มเลย นะฮะ เนี่ยมีน้ำแข็งอยู่ใน แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเติมนะฮะเป็นน้ำธรรมดาไว้สำหรับกินอันนี้แล้วก็เติมกินอันนี้แล้วเติมนะฮะ ก็คือว่าเรากินน้ำเย็นเนาะ ชอบกินน้ำเย็นนะฮะ ทีนี้เป็น Dahon Route นะฮะ ซื้อมา ขึ้นปีที่สามแล้วนะฮะปีที่สาม นี่นะฮะ ก็คือซื้อมาสองคันนะฮะก็มีสีแดงนะแล้วก็สีเขียวมาสลับกันใช้เนาะ แต่ก่อนมีลูกอยู่สองคนนะฮะก็ชื่อช่องนี่นะฮะ Focus โฟร์วิล TV แล้วก็ซื้อให้คนละคันนะฮะแต่ตอนนี้ไปเรียนแล้วนะฮะไปเรียนแล้วก็เลยไม่ได้ปั่น นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ไปติดกระเป๋าซะสวยเลย กระเป๋าใบห้าร้อยกว่าบาทนะฮะเป็นกระเป๋า Dahon เนี่ย สวยเชียวเนี่ยนะใส่ถุงไม้ถุงมือใส่ถุงแขนใส่ที่ล็อกมาเยอะแยะ กันน้ำด้วยนะฮะ กันน้ำหรือเปล่าไม่รู้เพราะยังไม่เคยไปขี่กลางฝน เห็นเขาเคลมว่าอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองปั่นดูนะฮะสักรอบนึงเนาะ เดี๋ยวดูระยะทางนะฮะเริ่มจะเรามาจบกันตรงนี้นะ คือสวนนี้เราจะไม่ขี่เร็วมากนะฮะเพราะว่า เออเขาไม่ได้ให้ ปั่นเร็วอะไรขนาดนั้นนะฮะปั่นสบายๆนะ สวยนะฮะสวนนี้ นี่นะฮะ เขาก่อนคือเอารถไปจับ ความเร็วที่สวนสมเด็จพระศรีนะฮะอยู่นนทบุรี แล้วมีเพื่อนสมาชิกนะฮะบอกว่าอยากให้รีวิวไอ้ตัวนี้หน่อยตัวที่ใช้อยู่นี่นะฮะ นี่นะฮะ ขึ้นไปเก้าแล้วสิบแล้วนะฮะสิบ สิบอันนี้ก็คือ ศูนย์เก้าก็คือนี่คือร้อยเมตรแล้วนะฮะเนี่ยร้อยเมตร แต่ตรงนี้ก็เขียนสีแล้วเราไม่ได้เริ่มต้นที่หนึ่งของเขานะฮะ อันนี้คือ ไอตัวทางบนทางขวามือนี้ก็คือระยะทางนะฮะ เนี่ยความเร็วอยู่ตรง มุมบนซ้ายมือนะฮะ ไอ้มุมล่างซ้ายเนี่ยเป็นกิโลแคลอรี่หรือแคลอรี่เนี่ย ก็ไม่รู้มันจะจริงเปล่านะฮะ แต่ว่าก็เหนื่อยนะ <laughs> เหนื่อยจริงนะฮะแต่ไม่รู้จะตามนั้นหรือเปล่านะกิโลแคลอรี่เนาะ เดี๋ยวจะลองปั่นรอบเล็กดูนะฮะ ตรงมุมล่างซ้ายมือนี้มันก็คือไอ้นี่นะฮะ มุมล่างขวามือสิเนาะเป็นความเร็วเฉลี่ยนะฮะที่บอกเจ็ดเนี่ยเจ็ดกิโลก็คือความเร็วเฉลี่ยนะฮะก็คือ มันเอามาเฉลี่ยกันเนาะกับระยะทาง นี้เล่นทางเล็กนะฮะ ส่วนนี้ดีนะฮะตรงสะพานก็จะทำทางให้ขี่จักรยานขึ้นได้เลยนะฮะ เนี่ยแต่ก่อนมันเป็นบันไดนะตอนนี้เขาทำเป็นทางเคิร์ฟ ให้ขี่ขึ้นขี่ลงได้ นี่นะฮะ เดี๋ยว ลองให้ดูแผนที่นะฮะเดี๋ยวไปสัก หน่อยนึงก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะกดแผนที่ให้ดูนะฮะว่าเราวิ่งเป็นระยะทางยังไง ตอนนี้กดดูได้นะฮะถ้าเรากดแผนที่ดูเนี่ย เดินไปที่แผนที่เห็นไหมฮะ นี่ เห็นไหมไปละเนี่ยกำลังปั่นไปอยู่ข้ามน้ำมา นี่นะฮะ ส่วนนี้ตอน ตอนช่วงเช้าๆนะฮะตีห้าหกโมงคนจะเยอะนะฮะ ก็ ไม่เหมาะสำหรับที่จะปั่นจักรยานนะฮะ คือเขาไม่ได้แยกเลนไว้ให้นะฮะไม่ได้แยกเลนไว้ว่า จะเป็นเลนอะไรนะ เลนจักรยานหรืออะไรเหมือนสวนอื่นนะฮะก็เลย ต้องระวังกันหน่อยนะฮะ แต่ช่วงสายๆตอนนี้ประมาณเก้าโมงกว่าเนี่ยคนน้อยนะฮะมีแต่เจ้าหน้าที่ก็เราก็จะปั่นสบายหน่อย นี่นะฮะมันก็เนี่ยมันจะเป็นระยะทางอย่างนี้นะ ไปละ อ่ะเดี๋ยวเราลองปัดกลับมาที่ตรงนี้นี่ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่สิบสามนะฮะสบายๆ ดาฮอนคันนี้เจ็ด speed นะฮะเจ็ด speed เป็นชิมาโน่ ธรรมดานะฮะไม่มีมีติดมากับ ตัวรถนะฮะไม่ใช่มีไม่ได้ขึ้นทำเนียบนะ มีอะไรก็เป็นชิมาโน่ธรรมดา เจ็ด speed นะฮะจานหน้าประมาณห้าสิบสี่นะ จานหลังเล็กสุดเล็กสุดก็ประมาณสิบสาม นะฮะ อ่ะมาดูตรงนี้ อ่ะนี่นะฮะเราจอดนี้ก่อน อันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เราเรียวๆเลยนะฮะก็คือว่าสบายๆเนาะ นี่นะฮะ ก็คือเป็นคลิปเรียวๆเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่นะฮะ คราวนี้แผนที่นี่เห็นไหมฮะแผนที่นี่ตอนนี้เรามาจอดตรงนี้มันจะมี ประวัติว่าเราจอดด้วยนะฮะจอดตรงนี้นี่เห็นไหม ไม่ใช่ดิมันอยู่อย่างนี้เนี่ย นี่นะฮะโอ้ยมันเลื่อนไม่ค่อยได้นี่จอดตรงนี้นะฮะโอ้ยกลับมาที่เดิม ข้อเสียของมันอยู่ตรงนี้แหละนะฮะก็คือแผนที่มันจะตอนเราเลื่อนไปเลื่อนมามันจะกลับมาตรงนี้ตลอด ขยายอย่างนี้นี่ต้องต้องค้างมือไว้นะฮะ เห็นไหม อย่างว่านะฮะของฟรีก็ใช้ไปก่อนนะฮะ เขาจะมีโฆษณาให้เราดูนิดๆหน่อยๆแล้วก็ดูไปแต่ถ้าเกิดเป็นประวัตินะฮะเดี๋ยวตอนจบแล้วจะมีประวัติอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขี่ไปก่อน อ่ะดูห่างๆนี่นะฮะเราอ้อมมาตรงนี้ตอนนี้เราเริ่มต้นแล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่จุดเดิมก่อน นะ เดี๋ยวเราจะลองขับวนตรงนี้เดี๋ยวจะจะจะได้ดูนะฮะว่าตอนขับวนมันเป็นยังไง วนเป็นวงกลมนะฮะ เอาตรงนี้แหละ นี่นะ เราจะวนเป็นวงกลมนะฮะ ดูซิจะส่งผลเป็นไง นี่นะฮะ เนี่ย วนเป็นวงกลมนะฮะ เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นวงกลมด้วยเออเมื่อกี้ผมดูผิดนะอันนี้คือจุดปลายจุดเริ่มต้นอีกฝั่งหนึ่ง ต้องขออภัยนะฮะ งง <laughs> นี่นะฮะตอนเราวนเป็นวงกลมเนี่ยคอยดูนะฮะ อันนี้คือชัดเจนนะฮะก็สมมุติว่าเราขี่ในสนามเนี่ย เคยไปขี่ใช้ตรงเนี้ยแล้วไปขี่ที่สกายเลนนะฮะสามรอบ นะฮะ ตอนเราดูเนี่ยมันเหมือนเป็นเส้นเดียว นะฮะมันเหมือนเป็นเส้นเดียวเลย อ่ะจบตรงนี้แล้วกัน นี่นะฮะ ตอนเราวนเป็นวงกลมเนี่ยนะฮะ มันเหมือนจบเป็นเส้นเดียวนะ แต่จริงๆเนี่ยตอนเราขยายดูเห็นไหมจะเห็นได้ว่านี่เห็นปะ มันจะเป็นหลายเส้นนะฮะคือมันจะทับๆกันอย่างเงี้ยก็คือว่าจริงๆเส้นทางที่เราขี่มันไม่มันไม่มีทางที่จะทับเส้นกันได้นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้เหลื่อมๆกันหน่อยนึง ถึงถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าเราขี่ในเส้นแล้วก็ตามนะฮะแต่จริงๆแล้วถ้าเราขยายดูเนี่ยเห็นปะ มันมัน มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราดูห่างๆแล้วดูแบบพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะเป็นวงกลมอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ เนาะ ก็โอเคนะฮะเออนี่จุดจุดเริ่มต้นอยู่ทางนี้นะฮะตรงตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ยแล้วมันจะมันจะชอบเลื่อนอย่างเงี้ยมันตอนมันขยายมันจะไม่ค่อยอยู่นิ่งนะฮะเนี่ย ขยายมาแล้วมันจะติ๊กตักติ๊กตักอะไรของมันเนี่ยนะฮะประมาณนี้ เนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อเนาะเดี๋ยวเราจะลองไปหยุดกลางน้ำดูนะมันมีสะพานกลางน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะลองหยุดดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมตั้งมาที่ตัวนี้ เดี๋ยวลองมาใช้ หน้าที่หนึ่งดูอันนี้ความเร็วศูนย์นะฮะระยะทางเกือบกิโลละ เก้าร้อย สามสิบเมตรนี่นะฮะข้างหน้าก็มีนี่ตรงนี้ ใช้วิธีปัดนะฮะปัดซ้ายปัดขวาได้เลย นี่อันนี้จะเป็นผมไม่ค่อยได้ใช้นะไอเนี่ย มันเป็นคล้ายๆกับส่วนใหญ่จะเน้นความเร็วนะฮะเนี่ยขึ้นความเร็ว ความเร็วสิบ สิบเอ็ด เป็น มันเน้นความเร็วแล้วตัวสีแดงเป็นอะไรอ่ะกิโลใช่ นะฮะ กิโลแคลอรี่อะไรอย่างแค่นี้นะฮะ มันไม่มีความเร็วเฉลี่ยอ่านะฮะ เนี่ยมันจะเป็น มาดขึ้นอย่างนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเกรถรถเลยขึ้นมาสีแดงๆนะฮะ สิบเอ็ดเนี่ย สิบสองอะไรอย่างเงี้ย ฮะ ขึ้นมาเหมือนความเร็วรถเลยมันเป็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 นเกขึ้นมานะฮะ ถ้าปัดมาทางซ้ายก็จะเป็นตรงกลางนี่ ไอ้ตรงนี้จะมีอัตราเร็วเฉลี่ยนะฮะเห็นจะเห็นว่า แล้วโปรแกรมนี้นะฮะสมมติอ่ะเดี๋ยวผมจะปิดหน้าจอนะ นี่ เราปิดหน้าจอมันก็ยังจับอยู่นะฮะสมมุติว่าเราอยากพักหน้าจอแล้วยัดใส่กระเป๋าสมมุติว่าเราไปขี่แล้วมันตากแดด สมมุติว่ามือถือตัวเนี้ย มันตากแดดอยู่นะฮะสมมุติว่าไปขี่ที่ร้อนๆเนาะเราก็ปิด ปิดเนี่ยฮะปิดหน้าจอแล้วเราก็ถอดใส่กระเป๋า กระเป๋าเป้ไว้ นะฮะอ่ะสมมุติว่าผมใส่กระเป๋าเป้ไว้นะ เนี่ย ใส่กระเป๋าเป้ไว้แล้วก็ปั่นไปนะฮะ ข้อดีมันอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือว่าที่ชอบคือเราปิดแล้วเราก็ใส่กระเป๋าเป้แล้วก็ปั่นไป เสร็จแล้วตอนเราเอามามันมันอัดต่อให้นะฮะเนี่ยสมมุติเราปิดพักหน้าจออย่างเงี้ยเราปั่นไปแต่เราไม่ปิดโปรแกรมนะฮะ โปรแกรมนี้ยังทำงานต่อนะฮะ มีครั้งหนึ่งอ่ะผมขี่มอไซค์นะ ไปปั่นกับเพื่อนนะ เสร็จปุ๊บผมลืมปิด มันอยู่ข้างหลังนะฮะผมลืมปิด ลืมปิดปุ๊บ แล้วก็ขี่มอไซค์กลับบ้านนะฮะ ตอนขี่มอไซค์ความเร็วมันก็จะเยอะใช่ไหมฮะมันก็จะเอาไปเฉลี่ยตอนเราขี่จักรยานเนาะโอ้โหความเร็วเฉลี่ยห้าสิบกว่ากิโล ต่อชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ระยะทางเป็นร้อยเลย ก็คือว่าลืมปิดนะฮะลืมปิดโปรแกรมเนาะตอนลืมปิดโปรแกรมเนี่ย มันก็เลยแบบว่ามันก็เลยทำงานต่อนะฮะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมมาอยู่กลางสะพานเนาะ พาชมสวนไปด้วยเนาะสวน น้ำเสรีไทย ที่นี่สวยอ่ะไปอยู่กลางสะพานเดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมานะ เห็นไหมฮะยังทำงานต่อเห็นปะ เนี่ยระยะทาง หนึ่งจุดสามศูนย์ หนึ่งกิโลเมตรกว่าดูแผนที่นะฮะ เรามาอยู่กลางน้ำเลยเห็นปะนี่ เห็นไหมฮะ เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยเรากำลังจะข้ามสะพานเนี่ย นี่เห็นไหม ตรงนี้เป็นถนนนะฮะขาวๆเนี่ยเป็นถนน เนี่ยเรากำลังข้ามสะพานอยู่กลางน้ำเดี๋ยวเราข้ามสะพานไป เดินข้ามสะพานนะนี่ อันนี้เป็นเกาะนะฮะเกาะกลางน้ำ อ่ะ เป็นเกาะกลางน้ำนะฮะตรงนี้ เนี่ยจะเห็นว่า เรามาที่เกาะกลางน้ำ โอ้โหนี่เราอยู่กลางน้ำเลยวะเนี่ย ฮะ นี่เราอยู่กลางน้ำเลยเนี่ย ก็คือจริงๆเป็นเกาะนะฮะเกาะกลางน้ำ ในแผนที่มันไม่มีเกาะให้เรานะ มันไม่มีเกาะเนี่ยมันมีแต่กลางน้ำ อ่ะไป นี่นะฮะมีสวน มีซุ้ม อ๋อในแผนที่มันไม่ขึ้นเกาะนะฮะมันไม่มีเกาะนะมันไม่มีแผ่นดินเพราะเกาะนี้มนุษย์สร้างขึ้นมา นี่นะฮะเราก็ปั่นอ้อมไป อ้อมมาเห็นไหมฮะมันจะมีเส้นสีเขียวปะก็คือไปได้ โอ้ต้นอะไรเนี่ย ฟักข้าวนะฟักข้าว นี่เลี้ยวมาเห็นไหม เลี้ยวมา แล้วก็มาขึ้นอีกสะพานหนึ่งฮะ นี่ฮะสวนนี้สวยนะอ่ะเดี๋ยววนตรงนี้สักรอบแล้วกันนะ ลองดูในแผนที่นะฮะมันจะวนรอบหนึ่ง นี่เลี้ยวมา ตอนนี้เอ่อถ้าเกิดมาเดินมาวิ่งขี่จักรยานในสวนก็ ไม่จำเป็นต้องใส่แมสนะฮะถ้าเกิดเราไม่ได้คุยกับใครเนาะ เราไม่ได้ สุงสิงกับใครอะไรเงี้ยนะฮะ ก็คือสามารถถอดหน้ากากได้แล้วเนาะ สบายนะฮะ จึ๊ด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 สวัสดีครับ นี่นะฮะอ่าโค้งมาแล้วเห็นปะ อ่ะเดี๋ยวเรามาอยู่ใต้ซุ้มนี้แล้วกันสวยๆ โค้งมาแล้วนะฮะนี่ คือตอนเราปั่นไปน่ะเราก็สามารถเซฟแผนที่ไว้ได้นะฮะว่าเราไปปั่นที่ไหนระยะทางเท่าไหร่นี่เห็นไหมฮะตอนนี้ตอนเราอยู่กลางน้ำเห็นไหม เหมือนกับเราปั่นจักรยานกลางน้ำเลยเนาะแต่จริงๆมันคือเกาะนะนี่เกาะ เกาะนะฮะเกาะกลางน้ำ นี่ อันนี้ผมกดเรียวๆนะ ก็คือสบายๆนะฮะจะได้ดูบรรยากาศแบบสบายๆเรียวๆอยู่เป็นเพื่อนนะฮะ นี่เกาะกลางน้ำเลยนะฮะก็คือมีสะพานอยู่สองฝั่งนะสะพานฝั่งนู้น กับสะพานที่ข้ามมาฝั่งนี้นะฮะ อันนี้เป็นไงฮะเนี่ยโอ้โหนี่เห็นไหมฮะ เส้นทางมันจะไม่ทับกันนะจริงๆถ้าเกิดเราดูเล็กๆเนี่ยมันจะทับกัน นี่นะฮะ เราดูเล็กๆเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเส้นเดียวเนาะเหมือนเราเราวิ่งทางทักเดียวแต่ถ้าเกิดเราใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวไปนู้น ดูก็เพลินดีนะฮะเหมือนเราอยู่น้ำอยู่กลางน้ำเลยเนาะนี่ แจ๋วนะ อันนี้มันเป็นโปรแกรมฟรีนะฮะฟรีฟรีจริงๆก็คือว่าผมใช้มาสามปีก็ฟรีไม่มีใครมาเก็บตังค์ผมสักบาท นะ แต่ว่าบางครั้งตอนเราปิดตอนเราเปิดอะไรเงี้ยมันมีโฆษณานิดนึงเราก็ ไม่เป็นไรฮะหยวนๆนะ ถือว่า เขาให้เราใช้ฟรีนะเราก็ดูโฆษณาให้เขาหน่อยนึง นะฮะ นี่เห็นไหมมาอยู่กลางน้ำแล้ว ตรงนี้ตรงนี้กลางน้ำจริงๆนะแต่เป็นสะพาน แต่เมื่อกี้เป็นเกาะเอาละเราขึ้นมาแล้ว ที่ดูแผนที่ก็งงนะอยู่กลางน้ำแต่จริงๆเราอยู่บนเกาะ เดี๋ยวกลับไปที่เดิมนะฮะ อ่านี่มาที่แผ่นดินแล้วป่ะ อ่าเนี่ยอ่าขยายดูนะฮะ ไม่ใช่ขยายดีเนาะ ซูมอ่ะเดี๋ยวเราไปที่จุดเดิมนะไปที่จุด จุดเดิมเลยถ้าเกิดสมมติว่า เนี่ยเราหมุนได้นะฮะถ้าเกิดสมมติเรางงนะว่าเราเดินทางไปข้างหน้าใช่ไหม เราก็หมุนกลับอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ากลัวงงนะครับเพราะว่าเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าใช่ไหมเราก็หมุนหมุนดู นะกลับมาที่เดิมตรงนี้เลยนะฮะ ปึ๊บนะ ที่เดิมไหม เราเริ่มต้นตรงนี้นะ ชนยังชนยัง ชนละปึ๊บอ่า นี่เป็นรูปหัวใจเลยรูปหัวใจหรือรูปก้นวะเนี่ย นี่นะฮะ นี่เราหมุนกลับนะ นี่ ตรงไหนแล้วอ่ะเอออยู่ตรงไหนตรงนี้ นี่เห็นไหมฮะชนที่เดิมนะเห็นปะ ชนที่เดิมนะฮะนี่เราปัดมารอบนี้นะฮะคราวนี้เราเดี๋ยวผมจะปิดนะสิบสองนาทีเนี่ยมันกระพริบอยู่นะฮะ อ่าลองดูนี่ความเร็วเฉลี่ยเจ็ดนะฮะระยะทาง หนึ่งจุดหก เนาะ นี่นะฮะอ่าผมหยุดมันมีหยุดชั่วคราวนะฮะก็คือปุ่มปุ่มทางซ้ายเนี่ยสีเขียวนะคราวนี้ผมหยุดสีแดงเลยนะก็คือหยุด นี่เขาจะบอกว่า เอ่อปั่นอะไรเงี้ยดูว่าไม่เป็นไรขอบคุณ นะเรียบร้อยนะเนี่ยเขาก็จะมีโฆษณาโฆษณาอะไรมา เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะฮะก็เปิดขึ้นมานะฮะ อ่าเรามาดูประวัตินะฮะนี่ประวัติ นี่ วันนี้นะฮะ นี่ นี่เห็นไหมฮะประวัติก็จะมีขึ้นมาเลยนะฮะเนี่ย นี่กดดูว่า เราวิ่งเวลารวม สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะฮะยี่สิบเก้าวินาทีระยะทาง หนึ่งจุดหกหก กิโลนะฮะ ได้ ยี่สิบเก้าจุดสอง นะกิโลแคลอรี่ ความเร็วเฉลี่ย เจ็ดจุดเก้าสี่ นะฮะ ความเร็วสูงสุด สิบสี่จุดห้าเจ็ด นะฮะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็เขามีตรงนี้ด้วย หยุดชั่วคราวสี่นาทีเริ่มต้นเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะถึงเท่าไหร่เห็นไหม มี ความสูงสุดอะไรเนี่ยระดับความสูงนะมีให้ด้วยนะ ระดับความสูงเนี่ยเห็นไหมฮะส่งออก จี พี จี พี เอ็กซ์ ได้ด้วย ต่ำสุดอะไรไม่รู้นะไม่ค่อยได้สนใจมีหมายเหตุด้วยเนี่ยบันทึกได้ด้วยนะฮะตรงนี้ สามารถบันทึกหมายเหตุได้ด้วยนี่ นะฮะ ว่าเราไปปั่นที่ไหนยังไงนะนี่แผนที่เห็นไหมฮะ โอ้ถือว่าเด็ดนะเด็ดนะ ใช้ได้นะโปรแกรมฟรีนะฮะ นี่ นี่นะนิดเดียวเองเนี่ยดูดิ กระจิ๊ดเล็ด <laughs> นะ อ่ะไปหาดาวน์โหลดได้นะฮะเนี่ยไม่มีวัดผมไปขี่ อันนี้คือผมลงใหม่นะฮะเครื่องนี้คือเครื่องใหม่เนาะนี่ผมไปขี่ที่ไหนมาไม่รู้จำไม่ได้ละ วันที่สามมิถุนายนนะฮะ นี่นะฮะ ก็คือว่า มีประวัตินะฮะ ไปหาโหลดได้นะฮะเนี่ยถ้าเกิดไปที่แอป App Store ตรงนี้นะฮะ ก็พิมพ์คำว่า Bike Bike แล้วก็ O นะฮะมี O ก่อนนะแล้วก็ Meter นะ Bike O Meter นะฮะก็จะเจอตัวนี้เลยเนาะเนี่ยเขาจะมีตัวอย่างให้ดูนะฮะ ตัวอย่างเพียบเลย นี่นะฮะ เนี่ยเขาให้เซตได้ด้วยนะฮะว่าเป็นเพศชายน้ำหนักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะ จะได้ตรงกับนี่นะฮะ เห็นไหม ก็โอเคนะฮะ ถ้าใครสนใจนะฮะผมก็ตัวเดียวนะฮะตัวเดียวที่ผม ใช้อยู่นะฮะคือก่อนหน้านั้นผมใช้หลายตัว แต่ว่าผมถูกใจตัวนี้นะฮะก็คือ ถูกถูกโฉลกว่ากันเถอะกับตัวนี้เนาะ โอเคนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะฮะถ้าใครสนใจเนาะไปหา ดาวน์โหลดเอานะฮะ ฟรีๆนะฮะแต่ว่าในใน ใน ไอ้นะ Play Store ของแอปของของ Apple ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ อันนี้มันเป็น เออ Play Store App Store ของ Apple อ่ะ ของ ของอะไรนะ นั่นแหละของ Apple นั่นแหละนะของ iPhone ผมไม่แน่ใจว่ามีไหมตัวนี้นะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น Play Store ของ Google นะฮะของของ Android เนาะ โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับแล้วก็ ถ้ามีอะไรอยากให้แนะนำคลิปอยากให้ทำอะไรก็บอกได้นะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ชมนะฮะ นี่สวนเสรีไทยนะฮะ บรรยากาศดีนะสบายๆวันนี้อยู่ในสวนเลยไม่ได้ใส่อะไรป้องกันนะฮะเดี๋ยวผมจะออกทริปแล้วนะผมจะไปละ จะไปปั่นสะพานปูนไปนู่นเลยนะฮะไปไปวงแหวนเลยเดี๋ยวต้องจะต้องใส่อุปกรณ์หน่อยนะฮะ ก็คือว่าเดี๋ยวออกทริปละแดดร้อนๆจะสิบโมงแล้วนะฮะเดี๋ยวจะจะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันแล้วนะฮะ บ๊ายบายครับบ๊ายบายขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมครับ ครับผม